สวัสดีครับทุกคน เคยไหมครับ ดู anime เรื่องไหนแล้ว เจอตัวละครที่ดูโดดเด่นมาก ดูเหมือนจะได้เป็นตัวหลัก หรืออย่างน้อยก็เป็นตัวรองๆที่มี character น่าสนใจ และมี potential ที่น่าจะดันบทให้ไปต่อได้นะครับ แต่สุดท้ายโดนคุมกำเนิด พอดูไปสักพักแล้วก็รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันหายไปไหนจากเรื่องนะ ทำไมถึงไม่มีบทอีก ทั้งที่เป็นตัวละครที่น่าให้มีบทต่อมากแท้ๆ อยู่ดีๆก็หายวับไปจากเรื่องนะครับ เหมือนผู้เขียนลืม เลยหายไปเฉยๆ หรือบางทีก็มีเหตุผลที่แฟนๆไม่เคยรู้ วันนี้เราจะพาไปดู สาม ตัวละครจากอนิเมะดังที่หายไปแบบงงๆกันนะครับ ได้แก่ มิโฮะจากยูกิโอ ฟูโก้จากโจโจ้ภาค ห้า Golden Wind และรันจิจากดราก้อนบอล มาดูกันว่าแต่ละคนมีบทบาทอะไรกันบ้าง หายไปจากเรื่องได้ยังไง และเหตุผลที่หายไปคืออะไรนะครับ ขอเริ่มจากเคสที่แฟนๆพูดถึงบ่อยที่สุดอย่างแพนนาคอต้า ฟูโก้จากโจโจ้ภาค ห้า Golden Wind ฟูโก้เปิดตัวมาด้วยภาพลักษณ์ที่เท่มาก เป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งตัวเอกที่เปรียบเสมือนบอยแบนด์ยังไงอย่างนั้น ใครไม่เคยดูโจโจ้มาก่อน และอยากเปิดใจดู ผมแนะนำภาคนี้นะครับ ดำเนินเรื่องกระชับไม่น่าเบื่อ ภาค สี่ ยังมีช่วงเหนื่อยกลางเรื่องนะครับ กลับมาที่ฟูโก้กันต่อ ฟูโก้ถูกออกแบบมาให้มีหน้าตาที่หล่อเหลาเทียบกับพระเอกภาคนี้อย่างโจลูโน่ โจบาน่าได้เลยนะครับ หรือนี่คือสาเหตุที่ถูกตัดบท อาจจะยังไม่ใช่นะครับ ฟูโก้มี Stand ที่แข็งแกร่งแบบสุดโต่ง อย่าง Purple Haze ที่มีความสามารถปล่อยไวรัสออกมาได้ แต่น่าแปลกที่เขาแทบไม่ได้ต่อสู้เลย ในเรื่องสู้ไปครั้งเดียวถ้วนนะครับ และเมื่อถึงจุดเปลี่ยนในเรื่องที่แก๊งตัวเอกต้องเลือกเส้นทาง เขากลับไม่ไปกับพวกพระเอกเฉยเลย ตอนแรกมีสองคนนะครับที่จะไม่เดินตามเจตนารมณ์ของแก๊งตัวเอก นั่นก็คือนารันเซียกับฟูโก้ แต่นารันเซียนั้นเปลี่ยนใจในจังหวะสุดท้าย เขาเลยกระโดดลงน้ำว่ายน้ำตามมาที่เรือ ส่วนฟูโก้เขายังยืนยันตามเดิมนะครับว่าเป้าหมายของเราตอนนี้ไม่เหมือนกันแล้ว และยืนอยู่ที่ท่าเรือคนเดียว ตอนที่ผมดูครั้งแรกนี่ก็คิดเลยนะครับว่าเอาละน่าจะไปเจอในช่วงท้ายๆเรื่องแน่นอนนะครับ ไม่เป็นรองบอสก็มาช่วยแก๊งตัวเอกตอนท้ายฟิวขี่ม้าขาวมาช่วยอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่พอเราดูไปเรื่อยๆเพลินๆแล้วก็รู้สึกว่านี่มันจะจบเรื่องแล้ว ทำไมฟูโก้ยังไม่โผล่มาอีก จนกระทั่งพระเอกเจอกับบอสใหญ่ในตอนสุดท้ายฟูโก้ก็ยังไม่มา ก็น่าจะชัดเจนแล้วว่าฟูโก้น่าถูกตัดบทแล้วนะครับ มาโผล่ยืนเท่ๆซีนหนึ่งในตอนท้ายแล้วก็ไม่เห็นทำอะไร อะไรคือเหตุผลที่ฟูโก้ถูกตัดบทในภาคนี้ อาจารย์อารากิที่เป็นผู้เขียนได้ให้สัมภาษณ์ว่า เริ่มแรกแล้วเขาตั้งใจจะให้ฟูโก้เป็นศัตรูกับทีมของโจลูโน่ในช่วงท้ายของเรื่อง แต่เมื่อเขาคิดทิศทางของเรื่องแล้ว เขารู้สึกว่าโทนมันจะออกมามืดเกินไป เขารู้สึกไม่ดีที่จะต้องให้เพื่อนต้องมาสู้กันเองนะครับ เลยเขียนบทใหม่ทั้งหมด และเลือกให้ฟูโก้ไม่ได้เข้าร่วมทีมในช่วงครึ่งหลังของเรื่องแทน และนั่นทำให้ฟูโก้กลายเป็นตัวละครที่เปิดตัวมาแบบเท่มาก แต่บทจริงน้อยที่สุดในแก๊ง และเป็นที่มาของคำว่าตัวละครที่ถูกโจโจ้ลืม ภายหลังแนวคิดเดิมของอาจารย์อารากิ ถูกเอาไปทำเป็น light novel ชื่อ Purple Haze Feedback เพื่อให้ฟูโก้ได้บทต่อจริงๆ เรียกว่าไปเป็นพระเอกในนิยายแทนนะครับ แต่มันก็เป็นนิยายสั้นๆ ที่คนแทบไม่รู้ถึงการมีอยู่ของภาคนี้ด้วยซ้ำ แฟนๆ น่าจะอยากเห็นเขาต่อสู้แบบภาพเคลื่อนไหวมากกว่านะครับ ต่อมาคือหนึ่งในตำนานด้านถูกผู้เขียนลืมจริงๆ นั่นก็คือลันจิจากดราก้อนบอล ลันจิเป็นตัวละครหญิงที่มี character โดดเด่นมาก เธอมีสองบุคลิกในร่างเดียว เวลาเธอจามปุ๊บ สีผมของเธอก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองแบบชาวไซย่า และสลับบุคลิกจากร่างน่ารักอ่อนหวานไปเป็นสาวโหดที่พร้อมต่อสู้ ชอบจี้ปล้น เป็นอาชญากรที่ใช้ปืนกราดยิงได้เลย อาวุธสงครามเต็มไปหมด และถูกวางให้เป็นคู่จิ้นกับเทนชินฮังด้วยนะครับ เป็นตัวละครที่แฟนๆจำได้ชัดเจนมากในภาคแรก แต่พอเข้าสู่ดราก้อนบอลแซด ลันจิก็หายไปจากเรื่องเกือบสนิท ไม่มีบท ไม่มีฉาก ไม่มีชื่อ ถูกพูดถึงเกือบทั้งเรื่อง มีแค่มาส่งพลังบอลเกงกีให้โกคูในช่วงท้ายของ anime เท่านั้น สาเหตุคืออะไรกันนะ สาเหตุก็คืออาจารย์โทริยามะ อากิระเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยลืมตัวละครนี้ไประยะเวลาหนึ่งจริงๆ เพราะตัวละครเยอะมากขึ้น และโทนเรื่องก็เปลี่ยนไป เป็นการต่อสู้ระดับใหญ่ ในขณะที่ภาคแรกออกเป็นแนวการ์ตูนแก๊กนะครับ พอเขานึกขึ้นได้ว่ามีตัวละครนี้อยู่ เขาก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มลันจิไปไว้ตรงไหนของเนื้อเรื่องแล้วนะครับ เขาจึงเขียนบทให้ลันจิติดตามเทนชินฮังไป แต่เทนชินฮังเป็นคนไม่สนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ มุ่งมั่นแต่การฝึกวิชาและทำเกษตรกรรม ซึ่งลันจิไม่ถนัดงานสวนงานไร่ โดยเฉพาะบุคลิกผมสีทอง เธอจึงอาศัยอยู่กับเทนชินฮัง ได้เพียงไม่กี่วันก็จากไป และไม่กลับมามีบทอีก แฟนๆดราก้อนบอลมักเอาเรื่องนี้มาล้อกันเสมอว่า ลันจิคือตัวละครที่ถูกลืมแบบ iconic ที่สุดในวงการ anime แถมยังกลายเป็นมีมมาตลอดหลายปี แต่จริงๆแล้วลันจิยังโผล่บ้างในฉากสั้นๆ หรือตอนเสริม แต่ก็ไม่ได้มีบทหลักอีกเลย ทำให้หลายคนคิดว่าเธอคือเหยื่อของความหลงลืมของอาจารย์โทริยามะอย่างแท้จริง มาที่ตัวละครสุดท้าย นั่นก็คือมิโฮะ โนซากะจากยูกิโอ ตัวละครที่มีบทเยอะในภาคแรก เธอเป็นตัวละครหลักที่มีบุคลิกใสๆน่ารัก แต่กลับถูกลบออกแบบถาวรหลังจบภาคแรก จริงๆ แล้วมิโฮะในภาคแรกเวอร์ชันมังงะก็ไม่ได้มีบทบาทเยอะแบบใน anime นะครับ มีบทเพียงตอนเดียวเท่านั้นก็คือตอน เจ็ด The Face of Truth หรือใบหน้าแห่งความจริง ซึ่งเนื้อเรื่องตอนนี้ก็คือฮอนดะนั้นชอบมิโฮะมาก เขาได้ซื้อจิ๊กซอว์จากปู่ของยูกิให้กับเธอ ซึ่งถ้าเธอต่อสำเร็จก็จะพบกับประโยคบอกรักของฮอนดะนะครับ บทของเธอมีเท่านี้จริงๆ แต่เกิดอะไรขึ้นเมื่อยูกิโอภาคแรกถูกสร้างเป็น anime ยูกิโอภาคแรก หรือแฟนๆเรียกกันว่าซีซั่นศูนย์ถูกสร้างโดยสตูดิโอโทเอแอนิเมชันซึ่งทางสตูดิโอเลือกที่จะดันบทของมิโฮะขึ้นมาเฉยเลยนะครับ แน่นอนว่าได้รับการปรึกษาและอนุญาตจากทางอาจารย์ทาคาฮาชิ คาซึกิ ผู้แต่งยูกิโอแล้ว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปีเดียวกับที่ anime ออกอากาศ อาจารย์ยังได้ให้สัมภาษณ์ทางนิตยสารจัมป์ด้วยว่า สิ่งที่ผมอยากให้คุณใส่ใจใน anime เรื่องนี้คือ การพัฒนาตัวละครดั้งเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมตั้งตารออนาคตของฮอนดะและมิโฮะ ซึ่งบุคลิกของพวกเขาเปลี่ยนไปแล้ว มิโฮะมีบทบาทเยอะมากใน anime ภาคแรก เป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของยูกิ และเป็นเพื่อนสนิทกับตัวละครหญิงอีกคนหนึ่ง นั่นก็คืออันสึนะครับ บทบาทเด่นที่สุดใน anime ก็น่าจะเป็นตอนที่กลุ่มของยูกิต้องไปเล่นบอร์ดเกมกับบาคุระด้านมืด เผื่อใครไม่รู้ยูกิภาคแรกนี่ยังไม่ได้เน้นไปที่การดวลไพ่ duel แบบปัจจุบันนะครับ แต่จะเน้นไปที่การแก้ปัญหาจากการเล่นเกมพวกบอร์ดเกมมากกว่า กลับมาที่ตอนที่กลุ่มยูกิต้องเล่นเกมกับบาคุระด้านมืด ซึ่งในเวอร์ชั่นมังงะมิโฮะจะไม่ได้เล่นเกมนี้ด้วยนะครับ แต่ใน anime นี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่โดดเด่นทีเดียว เกมที่พวกยูกิจะต้องเล่นกับบาคุระด้านมืดนั้น เรียกว่าเกม Monster World พวกยูกิจะต้อง roleplay เป็นอาชีพในเกมแนว อาร์ พี จี วิธีเล่นก็จะเป็นแบบทอยลูกเต๋า แล้วเดินไปตามตาราง ไปเจอ monster item หรือเหตุการณ์ต่างๆ คล้ายๆ Dungeon and Dragon หรือแนวเกม Baldur's Gate สาม นะครับ ถ้าใครรู้จัก โดยยูกินั้นเป็นอาชีพนักเวท โจโนะอุจิเป็นนักรบ อันสึเป็นจอมเวทหญิง ฮอนดะเป็นมือปืนเวทมนต์ และมิโฮที่มีบทใน anime เท่านั้นเป็นอาชีพแม่ค้า สนุกมากนะครับตอนนี้ มิโฮเป็นหนึ่งในกลุ่มของตัวเอกมาตลอด จนกระทั่งในภาค The Movie ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ทางโทเอแอนิเมชันสร้างเช่นกัน และเริ่มเข้าสู่ช่วงที่เริ่มนำการ duel มาเป็น main หลักของเรื่องแล้วนะครับ และนี่ก็คือภาคสุดท้ายที่เราได้เห็นตัวละครมิโฮในแอนิเมชัน พอถึงยูกิโอภาค Duel Monsters หรือที่แฟนๆเรียกกันว่าซีซั่นหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุดเริ่มฉาย ซึ่งมีการเปลี่ยนสตูดิโอการผลิตเป็นสตูดิโอแกลลอทีมงานจึงเลือกโฟกัสที่เกมการ์ด และต้องการจัดโครงสร้างกลุ่มตัวละครให้ชัดขึ้น และอิงจากมังงะให้ได้มากที่สุด จึงตัดมิโฮะที่เดิมทีนั้นเป็นตัวละครเสริมทิ้งออกไปจากเวอร์ชันนี้ ผลคือผู้ชมยุค Duel Monsters จะไม่รู้เลยว่ามีตัวละครชื่อมิโฮะอยู่ด้วยซ้ำ แต่ถ้าใครตามตั้งแต่ซีซั่นศูนย์ก็จะเกิดการสงสัยนะครับว่าเธอหายไปไหน ทั้งที่เดิมทีเธอเคยมีบทเด่นมากในเวอร์ชั่นก่อนหน้า จนกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่โดนตัดทิ้งแบบชัดเจนที่สุดในยูกิโอ แต่อย่างไรก็ตามในภาค จี เอ็กซ์ ได้มี Easter Egg ที่ได้กล่าวถึงมิโฮะอยู่นิดหน่อยนะครับว่าเธอเป็นหนึ่งในเหยื่อในเมืองโดมิโนที่ถูกตัวร้ายอย่างอิมเตอร์ทีหรือทูแมนส่งไปยังโลกแห่งความมืดในภาคนี้ และนี่คือ สาม ตัวละครจาก anime ดังที่หายไปจากเรื่องแบบงงๆ ไม่ว่าจะเป็นเพราะผู้เขียนเปลี่ยนใจ ทีมงานตัดบท หรือถูกลืมไปจริงๆ แต่ก็ยังมีคนคิดถึงตัวละครเหล่านี้อยู่เสมอนะครับ ถ้าคุณมีตัวละครอื่นๆที่เคยหายไปแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ